ประกันภัยบ้านจำเป็นแค่ไหน ไม่ทำได้ไหมนะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ติ๊ดเนี่ยหยิบ topic เรื่องประกันภัยบ้านมาฝากทุกคนกันค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าเราสามารถทำประกันภัยบ้านได้ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่ทราบเนาะดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสิทธิประโยชน์การคุ้มครองรวมถึงวิธีคำนวณประกันภัยบ้านกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนถ้าถามว่าประกันภัยบ้านเนี่ยสำคัญไหมจำเป็นต้องทำหรือเปล่า ส่วนตัวนะคะ ติ๊ดคิดว่าถ้าเราเลือกที่จะป้องกันเนี่ยมันก็คุ้มค่าเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยป้องกันไว้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์บางเหตุการณ์เนี่ยเราป้องกันไม่ได้แน่นอนแล้วก็ควบคุมไม่ได้ด้วยค่ะ อย่างเช่นเรื่องของภัยพิบัติแล้วก็ภัยธรรมชาติต่างๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ประกันภัยบ้านเนี่ยนอกจากจะทำให้เราอุ่นใจแล้วก็ยังช่วยให้เราเนี่ยไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงนั้นคนเดียวด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ข้อแรกนะคะเป็นความสำคัญของการทำประกันภัยบ้านค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยบ้านที่เราซื้อมาก็มีประกันภัยมาให้อยู่แล้ว เพื่อป้องกันความเสียหายจากไฟไหม้น้ำท่วมหรือว่าภัยอื่นๆนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยกฎหมายเขาได้บังคับมานะคะ ว่าให้เราทำประกันภัยบ้านพร้อมกับการกู้สินเชื่อค่ะ จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะส่วนสิทธิประโยชน์นะคะมีอยู่หลายข้อค่ะ เช่นการคุ้มครองทรัพย์สินแล้วก็การคุ้มครองที่พักชั่วคราวค่ะสำหรับใครนะคะที่คิดว่าประกันภัยบ้านไม่จำเป็นเนี่ยรู้สึกไม่แฟร์เลยถ้าเราโดนบังคับทำประกันภัยพร้อมกับการกู้สินเชื่อเนี่ยก็อยากให้ย้อนไปนะคะ ตรงที่ติ๊ดพูดในตอนต้นเนาะว่ามันก็เป็นสิ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราป้องกันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่าค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูประกันภัยแต่ละแบบพร้อมเคสตัวอย่างแต่ละเคสกันเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะประเภทและก็เงื่อนไขกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ประกันอัคคีภัยเลยค่ะ ประกันอัคคีภัยเนี่ยจะคุ้มครองแค่ตัวบ้านนะคะ ไม่คุ้มครองที่ดินค่ะ จะแบ่งเป็น 3 ประเภทหลักๆ ค่ะ นั่นก็คือแก๊สหุงต้มรั่ว ฟ้าผ่าหลังคา แล้วก็ไฟไหม้บ้านค่ะ แต่ถ้าเป็นบ้านที่ติดจำนองเนี่ยธนาคารก็จะเป็นผู้รับประโยชน์นะคะ ทุกคน
ช่วงนี้เพลิงไหม้หมดทั้งหลังแล้วนะ ขอรดน้ำด่วนเลยด่วนเลย ด่วนด่วนเลยไก่ประสานรดน้ำให้ด้วยนะ
ต่อไปนะคะเป็นประกันภัยพิบัติค่ะ ตรงนี้เนี่ยกฎหมายไม่ได้บังคับเนาะแต่ว่ามีไว้ก็อุ่นใจค่ะ โดยจะครอบคลุมเรื่องน้ำท่วม ลูกเห็บตก แล้วก็แผ่นดินไหวค่ะ จะมีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ ต้องประกาศโดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตามคำแนะนำของกระทรวงมหาดไทยเท่านั้นค่ะ ว่าเป็นภัยพิบัติรุนแรงเจ้าของบ้านถึงจะเอาเบี้ยประกันได้ ในส่วนของแผ่นดินไหวเนี่ยต้องมีมากกว่าระดับ 7 ริกเตอร์ขึ้นไป ในส่วนของลมพายุได้กำหนดความเร็วของพายุไว้ตั้งแต่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าในกรณีที่บ้านตั้งอยู่ใกล้ริมน้ำทางน้ำผ่าน ใกล้สถานที่กักเก็บและรองรับน้ำ หากเกิดภัยประเภทนี้เนี่ยทางเจ้าของบ้านไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายจากกรมธรรม์ได้ค่ะ เพราะถือว่าไม่เข้าข่ายลักษณะภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติ และนี่นะคะก็เป็นเคสภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในต่างประเทศค่ะ ในต่างประเทศเนี่ยเกิดเคสแบบนี้ได้ง่ายและก็ค่อนข้างบ่อยค่ะ หัวข้อสุดท้ายนะคะจะเป็นประกันภัยคุ้มครองการโจรกรรมค่ะ แต่ว่าประกันภัยประเภทนี้เนี่ยนอกจากจะคุ้มครองตัวบ้านแล้วก็ยังคุ้มครองทรัพย์สินอีกด้วยค่ะ และเคสที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือโจรขึ้นบ้านนั่นเองค่ะ
คนร้าย2คนครับ นะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้นะฮะตั้งแต่เข้ามาเลยนะครับ ที่ หมู่บ้านนะฮะแล้วก็ปีนรั้วบ้านนะออกมาจากบ้านหลังหนึ่งนะครับหลังจากเข้าไปขโมยทรัพย์สินมานะครับกล้องของหมู่บ้านก็จับไว้ได้หลายมุม
เห็นไหมคะทุกคนว่ามันไม่ได้ไกลตัวเราเลย มันอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดนะคะก็จะมีอยู่ 3 ตัวค่ะ นั่นก็คือประกันภัยอัคคี ประกันภัยพิบัติ แล้วก็ประกันภัยโจรกรรมค่ะ แต่ละธนาคารเนี่ยก็มีเงื่อนไขแตกต่างกันออกไปค่ะ ควรอ่านเงื่อนไขให้ดีก่อนที่จะทำประกันนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ราคาประกันภัยบ้านอ้างอิงจากอะไรคำนวณยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีคำถามนะคะ ว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราจะได้ค่าประกันภัยเท่าไหร่ วิธีการคำนวณเนี่ยก็มีง่ายๆเลยค่ะโดยปกติเนี่ยเราจะสามารถคำนวณได้จากราคากลางค่ะ เพื่อให้เจ้าของบ้านและธนาคารเนี่ยได้ตัดสินใจร่วมกัน โดยมีสูตรดังนี้ค่ะ ให้นำจำนวนเงินเอาประกันภัยเนี่ยมาหารมูลค่าที่แท้จริงของทรัพย์สินณเวลาที่เกิดความเสียหายค่ะ คูณด้วยมูลค่าความเสียหายดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 เลือกประเภทอาคารและการชดใช้ค่าสินไหม ขั้นตอนที่ 2 เลือกพื้นที่ใช้สอยและอายุการใช้งานเพื่อคำนวณหาค่าเสื่อมราคา ขั้นตอนที่ 3 คำนวณหาจำนวนเงินเอาประกันภัย ก่อนคำนวณทุกครั้งเนี่ยต้องมีการคำนวณเรื่องค่าเสื่อมราคา โดยปัจจุบันเนี่ยได้กำหนดค่าเสื่อมราคาไว้ดังนี้ค่ะ กรณีอาคารที่มีอายุต่ำกว่า 60 ปี ค่าเสื่อมราคาลดลงปีละ 1.16 ถึง 1.6% ต่อปี กรณีที่อาคารมีอายุมากกว่า 60 ปี ค่าเสื่อมราคาลดลงปีละ 20 ถึง 40% ต่อปี เพื่อความโปร่งใสในการคำนวณบ้าน ทางคณะกรรมการส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ได้มีความคิดเห็นตรงกันว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีการกำหนดราคาสิ่งปลูกสร้างเอาไว้ แบ่งออกเป็น 3 ระดับสูงกลางต่ำ อ้างอิงจากวัสดุที่ใช้ในการตกแต่งหรือห้องชุดรวมถึงราคาวัสดุก่อสร้าง จะถูกจำแนกออกมาเป็นอาคารไม้และอาคารปูน ทั้งบ้านแฝดและบ้านเดี่ยวค่ะ มาดูในส่วนของค่าประกันภัยบ้านค่ะ ว่าเราจะจ่ายรวดเดียวหรือว่าเราจะผ่อนจ่าย ตรงนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อประกันค่ะว่าจะสะดวกแบบไหน แต่โดยส่วนมากเนี่ยจะขอผ่อนเป็นงวดๆค่ะ เช่น ปีที่ 1-2 ผ่อน 9,000 บาทต่อเดือน ปีที่ 3 ผ่อน 14,000 บาทต่อเดือน ผ่อนเบี้ยประกันปีที่ 1-2 เท่ากับ 700 บาท ปีที่ 3 เนี่ยเท่ากับ 1,000 บาทเป็นต้นค่ะ สุดท้ายนะคะติ๊ดจะมาแนะนำประกันภัยต่างๆ พร้อมราคาที่น่าสนใจค่ะ ประกันภัยตัวแรกนะคะ เป็นประกันภัยบ้านเดี่ยวค่ะ ขนาด 20 ตารางเมตรค่ะ ราคาไม่เกิน 3.3 ล้านบาทค่ะ ผู้ให้บริการนะคะ บริษัท MSIG ประกันภัย มูลค่าทรัพย์สินของตกแต่งและอื่นๆเนี่ย 700,000 บาท จำนวนเงินเอาประกันเนี่ย 4 ล้านบาท ระยะเวลาเอาประกันนะคะ คุ้มครอง 3 ปี เบี้ยประกันภัยเนี่ย 10,108 บาท คุ้มครอง 1 ปี เบี้ยประกันภัย 4,044 บาท 2. ทาวน์โฮม 2 ชั้น ขนาด 96 ตารางเมตร ผู้ให้บริการบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัด ทุนประกันภัยสิ่งปลูกสร้างอาคาร 1,600,000 บาท ทุนประกันภัยเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ภายในบ้าน 500,000 บาท จำนวนเงินเอาประกันภัยรวม 2,100,000 บาท ระยะเวลาเอาประกันภัยคุ้มครอง 1 ปี เบี้ยประกันภัยประมาณ 2,700 บาท 3. คอนโดต่ำกว่า 3 ล้านบาท ผู้ให้บริการบริษัท MSIG ประกันภัย ระยะเวลาเอาประกันภัย คุ้มครอง 3 ปี เบี้ยประกันภัยประมาณ 2,700 บาท คุ้มครอง 1 ปี เบี้ยประกันภัย 1,100 บาทค่ะ ทีนี้เนี่ยทุกคนก็คงจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าประกันภัยบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ควรทำมากๆเลย และธนาคารแต่ละธนาคารเนี่ยเขาก็มีทางเลือกให้เราเลือกผ่อนได้มากมายค่ะ เราก็สามารถเลือกตามที่เราสะดวกในแต่ละธนาคารที่เราสนใจได้เลยค่ะ มีบ้านทั้งทีเนี่ยมูลค่าไม่ใช่น้อยๆเนาะเราควรจะทำประกันภัยไว้คุ้มครองตัวบ้านและก็ตัวเราเองด้วยค่ะ วันนี้นะคะติดและนิวทอล์กเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ และอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมา talk เรื่องอะไรอย่าลืมติดตามชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมทำประกันภัยบ้านด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ